ສະບາຍດີ LT Vision เงินเฟ้อลาวเดือนธันวาพุ่งกว่า 39% สูงสุดในปี 2022 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ มีรายงานจากสำนักงานสถิติลาวได้เปิดเผยอัตราเงินเฟ้อในช่วงเดือนธันวาคม พุ่งแตะร้อยละ 39.3 เมื่อเทียบกับปีต่อปี ซึ่งเป็นอัตราสูงสุดของปี 2022 และเพิ่มขึ้นจากร้อยละ 38.46 ในเดือนพฤศจิกายน ราคาที่สูงขึ้นของการสื่อสารและการขนส่ง สินค้าอุปโภคบริโภค ตลอดจนการอ่อนค่าของสกุลเงินกีบอย่างต่อเนื่อง เป็นส่วนหนึ่งในปัจจัยหลักที่กระตุ้นอัตราเงินเฟ้อ ส่วนค่าใช้จ่ายจากภาคการสื่อสารและการขนส่งในเดือนธันวาคม เพิ่มขึ้นร้อยละ 50.4 เมื่อเทียบกับปีต่อปี ขณะที่ราคาอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นร้อยละ 45.9 ขณะเดียวกันครับ ค่าใช้จ่ายภาคที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นร้อยละ 32.1 ภาคการรักษาพยาบาลและการแพทย์เพิ่มขึ้นร้อยละ 42.1 ส่วนภาคโรงแรมและร้านอาหารเพิ่มขึ้นร้อยละ 32.2 ภาวะเงินเฟ้อในลาวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เนื่องนับตั้งแต่ต้นปี 2022 โดยเพิ่มขึ้นร้อยละ 6.25 ในเดือนมกราคม มาอยู่ที่ร้อยละ 7.31 ในเดือนกุมภาพันธ์ ก่อนพุ่งแตะที่ร้อยละ 8.54 ในเดือนมีนาคม ร้อยละ 9.87 ในเดือนเมษายน และร้อยละ 13.81 ในเดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นครับ อัตราเงินเฟ้อก็ได้พุ่งสูงขึ้นมาครับ อยู่ที่ร้อยละ 23.6 ในเดือนมิถุนายน ร้อยละ 25.55 ในเดือนกรกฎาคม ร้อยละ 30.01 ในเดือนสิงหาคม ร้อยละ 34.05 ในเดือนกันยายน ร้อยละ 36.75 ในเดือนตุลาคม และร้อยละ 38.46 ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา อันหนึ่งครับ การเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าทุกประเภททำให้สาธารณชนประสบความยากลำบากมากขึ้น โดยเฉพาะผู้ที่มีค่าแรงที่ต่ำ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี